มาแต่เมื่อไหร่ นั่งก่อไฟไม่ได้มอง หนูมาแต่เมื่อไหร่นี่ แม่ไม่เห็นเลยนะเนี่ย หายตัวได้เนี่ย ไปเล่นอะไรมานี่ ดำปีลี่อยู่เนี่ย <laughs> ฮะ ไปเล่นอะไรมา โอ้ หายตัวได้นี่เธอ เธอหายตัวได้นี่ หาที่ กะทิหายตัวได้นี่ แวบไปแวบมายังกับผีหลอก ฮะ แวบไปแวบมายังกับผีหลอกนี่ แม่ไม่เห็น ทำตัวยิ่งกว่านินจาอีกนี่ ฮะ ฮะ กะทิน้อย กะทิน้อยสายป่วน มาได้ไง จะไปเล่นหยังมาพี่น้องนี่ ดำปี๋อยู่นี่ สงสัยไปดูดหม้อมันได้ไหมแล้ววะ ใช่ไหม ไม่ต้องทำลิ้นห้อยดอก แม่ก็ว่าอยู่อะไรเทอะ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 อยู่ข้างหลัง หันไปกะทิ กะทิน้อย ไม่ต้องแลบลิ้นยาวดอก ไปอยู่กับแม่เผือกหนูบ้างไป เดี๋ยว ไปอยู่กับแม่เผือกหนูบ้างไป อะไรยานคางมาจ้ะเนี่ย อะไรเนี่ย ฮะ อะไรมันยานคางเนี่ย ฮะ อะไรนี่นะ นี่นะ นี่นะ คืออะไร แข็งหมดแล้วอ่ะ ยืนฟังซะด้วยแม่พูดอะไร ถ้าแม่พูดอะไรหนูเข้าใจ หนูจะทำไมแม่ ฮะ เห็นรูปเจ้าของพ่อมาน่ะ น่ะ มอง <laughs> ไอ้กะทิ <laughs> รู้เรื่องใช่ไหม แม่พูดอะไรหนูรู้เรื่องใช่ไหม สรุป หนูนี่มันร้ายมาก หนูนี่มันร้ายมากนะ รู้ไหม ดูทำลิ้นดู น่ารักตายเดี๋ยวเนาะ ฮะ จะมากวนเขาพร้อมนะ ยังก็หายตัวได้นี่ แวบไปก็แวบมา มัวแต่ฟันเหลี่ยม มัวแต่กำลังก่อไฟ อ้าว รู้ตัวอีกทีหนึ่ง มันมาทุๆหลังแหละ นี่หนูฟังแม่พูดใช่ไหม หนูเข้าใจนะมะเนี่ย หนูคุยกับแม่รู้เรื่องใช่ไหม แต่หนูพูดไม่ได้ ใช่ไหมคะ เออ คนบ้าควายบ้าก็บ่ฮู้นะพี่น้อง <laughs> ไปนำกันได้